สบายดี สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ขอมาแนะนำคนคนหนึ่งครับ เขาเป็นเพชรเม็ดงามของสปป.ลาวเลยเป็นเพชรเม็ดเล็กๆนะฮะ น้องน้ำใสครับจำน้องน้ำใสได้ไหมครับ
เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องกลับจากประเทศเพื่อนบ้าน มาบ้านเกิดเมืองนอนมาหลาย ขอให้ทุกคนกลับมาตามกฎระเบียบ
ผมเคยเอาคลิปของน้องน้ำใสเนี่ยลงไปตอนหนึ่งนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าน้องเขาน่ารักมากเลยแหละ
ขอให้คนลาวทุกคน จงปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุม
ผมเห็นเขานะ ผมนึกถึงท่านดร.บัวเทพภูมินทร์เลยละ
สิลอยน้ำมากะยาสิแม่นขี่เฮือมากะยา ข้าพเจ้าคิดว่าจ่ายคุ้มครองกรณีขออนุญาตต่างหน้าว่าบ่อยากให้เฮ็ดแบบนั้นแล้วหนึ่งมันเสี่ยงต่อชีวิตของท่าน ตัวที่สองเสี่ยงต่อท่านจะติดเชื้อสามกรณีท่านติดเชื้อแล้วมีความเสี่ยงท่านจะเอาเชื้อนั่นไปแพร่ให้คนที่ท่านฮักเหลือเกินกลับมาเพื่ออยากมาเยี่ยมพ่อแม่อยากกลับสู่อ้อมกอดของพ่อแม่แต่บ่ฮู้เลยว่าเฮากำลังเอาความอันตรายเข้ามาสู่ครอบครัวและญาติพี่น้องและอยู่ในชุมชนของเฮาหันคันซั้นคันเป็นแนวนี้นี้เนาะมันก็บ่ดีต่อท่านเองบ่ดีต่อหมดทุกฝ่ายที่กะเกียมรับต้อนท่านหันก็ขอเรียกร้องบรรดาท่านขอให้ปฏิบัติตามหลัก
กราบประทานโทษคุณหมอดร.บัวเทพภูมินทร์นะครับ คือความน่ารักไงฮะ คือน้องเขาน่ารักมากๆเลยเขาเลียนแบบคุณหมอที่ออกมาประกาศแถลงการทุกๆวันนะฮะ แล้วเขาก็ออกมาทำแบบมาฮอดวันนี้นะ ที่สปป.ลาวนะมัน
สบายดีเมื่อทุกคนนะ มาฮอดปัจจุบัน และสภาพการโควิด-19 อยู่ประเทศลาวของพวกเฮา
เหมือนเลยอ่ะ
ถึงว่าการระบาดอยู่ในชุมชนได้ลดลงแล้ว แต่กรณีวันเขาแม้ยังมีหลายอยู่ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องกลับจากประเทศเพื่อนบ้านมาบ้านเกิดเมืองนอนมาหลาย
น่ารักมากๆเลยครับ
ขอให้ทุกคนกลับมาตามกฎระเบียบอย่างถูกต้อง เพื่อความปลอดภัย พวกเราชาวอยู่เด้อ
<laughs> สุดยอดนะ
จุ๊บจุ๊บ ขอให้คนลาวทุกคน จงปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมพยาธิโควิด-19
น้องเนี่ยนะฮะเขาชื่อน้องน้ำใสครับ แล้วเราก็ เห็นคุณพ่อเขานะครับ เอามาแชร์ในเพจของกลุ่ม THAI LAO together นะครับ แล้วเราก็ขออนุญาตคุณพ่อเขาเนี่ยขอเอาไปแชร์ในห้องใหญ่ได้ไหมให้ทุกคนได้เห็น เชื่อไหมครับว่าคลิปอันนี้นะครับ ได้ถูกแชร์ไปร่วมเกือบ 3,000 ครั้งเนี่ยได้มีการมาเขียนชมเชยเกือบ 500 ครั้งนะฮะ แล้วก็มีคนกดไลค์ถึง 2,000 ครั้งเนี่ยในเพจส่วนตัวนะ อันนี้เยอะมากๆเลยครับ แล้วเราก็รู้สึกขอบคุณนะฮะ แล้วเราก็เข้าไปเขียนไปหาคุณพ่อเขา ไปขอชมเชยคุณพ่อและคุณแม่เขาครอบครัวเขาเลยครับว่า เลี้ยงลูกได้น่ารักมากๆ และเก่งมากๆ น้องจะทำอย่างนี้ขึ้นมาได้เนี่ยก็ต้องได้รับการสนับสนุนที่ดีเนาะ แล้วเราก็ได้รับคำตอบจากคุณพ่อเขาอะซึ่งเราเกิดความประทับใจไงคุณพ่อเขาก็บอกว่า คุณพ่อเขาก็เขียนมานะ ก็บอกว่าเป็นแฟนเพจติดตามรายการนี้ด้วยอะแล้วเราก็โอ้โหขอชมเชยเลยจริง ๆ ว่าคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงลูกได้ดีมากๆเลยน่ารักมากๆเลยนะฮะแล้วเขาก็ส่งคลิปของน้องมาให้ผมละ
ขอบคุณมากๆค่ะ มีเวลามาเที่ยวนะ
เนี่ยน่ารักมากๆแล้วก็ส่งต่อมาอีกนะครับอีกหนึ่งคลิปครับ
ได้มาลาวมาหาน้ำใสในเดือนยินดีต้อนรับ
น้องเขาบอกว่าถ้ามาลาวแล้วเนี่ยให้ไปหาน้ำใสหน่อยนะ น้ำใสยินดีต้อนรับ น้องตัวน้อยๆเนาะ ได้คุยกันในระหว่างทาง เราก็มีความรู้สึกเรามีความสุขแล้วล่ะเราก็อยากจะเอาคลิปนี้มาแบ่งปันกันนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่า ถึงเราจะอยู่ห่างไกลกันแหละเราไม่รู้จักกันเลยเนาะแต่การส่งยิ้มให้กันการทักทายกัน การเพียงแค่ ส่งความหวังดีไปมาหากันเนี่ยมันมีมิตรภาพอันใหญ่หลวงมากๆเลยฮะแล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่าถึงจะด่านจะปิดหรือจะอะไรก็แล้วแต่เพียงแค่เราสื่อสารกันอะอะไรก็เกิดขึ้นได้อะแล้วผมก็สัญญาแล้วผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยครับถ้าด่านเปิดผมจะต้องไปเยี่ยมน้องน้ำใสให้ได้นะฮะแล้วผมก็ส่งคลิปเสียงอีกอันนะไปให้น้องเขาอะครับ
สบายดี สวัสดีครับ น้องน่ารักมากๆเลย ขอชื่นชมนะครับ เดี๋ยวจะพาผู้คนเข้าไปชมใน YouTube ในช่องน้องกันนะ ขอบคุณมากเลยครับ แล้วถ้าเกิดว่าพี่ได้ไปที่เวียงจันทร์จะไปเยี่ยมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
แล้วเสร็จแล้วน้องเขาก็ส่งคลิปเสียงตอบมาอีกครั้งครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ หวังว่าจะได้พบกันนะคะ
<laughs> ขอบคุณมากๆค่ะหวังว่าจะได้พบกันนะคะ ต้องได้พบกันแน่ๆครับแล้วก็ผมก็เข้าไปดูใน YouTube น้องเขานะครับเขาเพิ่งทำได้ประมาณไม่กี่วันเองอะแต่เขาก็ทำเกือบทุกวันนะประมาณ 4-5 คลิปอยากให้เข้าไปดูกันครับน่ารักมากๆเลยครับเพิ่งเปิดกันเองอะเข้าไป follow เขานะแล้วก็เห็นคุณพ่อเขาเปิด TikTok น้องเขาด้วยเนาะ ก็เห็นแล้วเนี่ย ทั้งเก่งทั้งอัจฉริยะละแล้วก็ทั้งกล้าหาญละแล้วมีความรู้สึกว่า
อันนี้แม่นทุงซาลาว ອັນນີ້ແມ່ນທຸງຊາດໄທ ອັນນີ້ແມ່ນທຸງຈີນ ທຸງເກົາຫຼີ ທຸງເກົາຫຼີ ອັນນີ້ແມ່ນທຸງອອສເຕຣເລຍ ອອສເຕຣເລຍ ອັນນີ້ແມ່ນແຄມໂບເດຍ. ໂອ້ຍ you know my name. ອັນນີ້ແມ່ນທຸງຣັດເຊຍ.
ขอชมเชยคุณพ่อคุณแม่เขาอีกทีนะครับ นี่แหละฮะมันเป็นสิ่งที่ผมว่าเพชรเม็ดเล็กๆเนี่ยมันจะเจิดจรัสแล้วมันก็จะสว่างมากๆเลยล่ะแล้วก็ขอชื่นชมนะครับแล้วก็จะติดตามผลงานน้องเขาเรื่อยๆเนาะซึ่งเรามีอะไรบางอย่างซึ่งเราเห็นว่าถ้าน่ารักน่ารักเนี่ยเราก็จะมาแชร์กันนะครับแต่ยังไงซะเข้าไปกดช่อง YouTube น้องเขาด้วยนะครับ YouTube น้องของเขาเนี่ยชื่อช่องน้ำใส น้ำใสน้องน้ำใสนะครับน่ารักมากๆครับขอชมเชยเลยจริงๆครับถ้าพี่ได้ไปที่สปป.ลาวที่นครหลวงเวียงจันทน์จะไปเยี่ยมเลยนะครับขอบคุณมากๆครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเห็นวิธีการอย่างนี้ก็อดจะมาแบ่งปันกันไม่ได้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงเราจะเป็นใครหรือเราจะตัวห่างไกลกันถึงเราจะไม่รู้จักกันเลยเพียงแค่เราทักทายเราส่งยิ้มเราให้เกียรติกันแค่นี้ครับมิตรภาพเพื่อนทุกอย่างเนี่ยก็จะได้พบเจอนะฮะแล้วเราจะได้รู้จักกันคราวหน้าถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆแบบนี้อีกเนี่ยเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกันไทยลาวไปด้วยกันสบายดีสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับน้องน้ำใสที่ทำให้พวกเราวันนี้ยิ้มทั้งวันเลย
ອອກຈາກບ້ານໄປໃສມາໃສ ໃຫ້ໃສ່ຜ້າອັດປາກດັງ ຮັກສາໄລຍະຫ່າງ ລ້າງມືໃສ່ສະບູແລ້ວກັບໃສ່ຖົງມື ໃສ່ເຈວລ້າງມືຖົງມືກໍໄດ້ ເພາະວ່າເຮົາລ້າງແລ້ວ ແລ້ວເຮົາໃສ່ເຈວລ້າງມືຖົງມືກໍໄດ້ ລ້າງມື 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 ລ້າງມືໃຫ້ມືສະອາດ ບໍ່ໃຫ້ແມ່ພະຍາດມາໃກ້ ພວກเราจะทำยังไง พ้นบ่ให้มันสะอาด สบู่ก้อนน้อยๆ ทุกมือทุกไปทุกมา มีเจ็ดต่อทีแล้วนะ มาเฮามาล้างมือทุกวัน ล้างมือ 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 ล้างมือให้มือสะอาด ກັບຮອດບ້ານຕ້ອງປ່ຽນເຄື່ອງອາບນ້ຳ ແລະ ເອົາຜ້າອັດປາກອອກ ຕ້ອງລ້າງມືໃສ່ສະບູ. ອາບນ້ຳແລ້ວສະບາຍຕົວ ສະຫົວແລ້ວສະບາຍຜົມ ตัดเล็บที่มันแหลมคม ตัดเล็บที่มันแหลมคม ปากหอมน่าดมที่ว่าหลานถูกแข้ว อะติวดิวดิว อะติวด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 ิว ถูแขวถูแขวถูแขวถูลีลาลาถูทางลึก ถูแขวถูแขวถูแขวถูลีลาลาถูทำลง เอาน้ำมาบ้วนปากให้ดี เอาน้ำมาบ้วนปากให้ดี แข้วจักสะอาดดี แข้วจังบ่เป็นแมง แข้วจักสะอาดดี แข้วจังบ่เป็นแมง โควิดก็ย้าน คนอยู่บ้านก็ย้านเมือก่อน เงินก็ใช้ เงินบ่เดินขาดเทินทุกอย่าง บ่ได้ติดเชื้อ บ่ได้เป็นไข้ แต่ใจมันคูอ่าง ตาอีจักวางทั้งใจช่องเฮาทั้งคอยบวงหูกัน ได้ดื้อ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  เพียงแต่เท่านี้ พวกเฮาก็จะห่างจากพยาธิโควิด-19 ຂໍໃຫ້ທຸກຄົນສຸຂະພາບແຂງແຮງເດີ້. ຂໍເປັນແຮງໃຈໃຫ້ທ່ານໝໍ ພະຍາບານທຸກຄົນ ສູ້ໆເດີ້. ຮັກທຸກຄົນທີ່ເບິ່ງຄລິບນີ້ເດີ້. ຈຸບໆ ບາຍບາຍ ສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ້. ຮັກສາສຸຂະພາບແດ່ເດີ້.